สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ
ล้อซิ่ง
โอ้ มาแต่ใส่อีก
สายตีสองครับ
โอ้โห
ที่เดิม ไม่ใช่โคกระเหยนะ ทางเข้าโคกระเหยนะ
มาแล้ว
ก็มันไปตีป่ากบสะไอ้สายตีสองเข้าทางโคกระเหยนะ
ครับตะตุงครับสบายเลยครับ
ครับ ฮะ ก็ถามเซเน่เซเน่ว่าอยู่ตรงนั้นเลย ยังโทรถามเขาเมื่อกี้รอยตะอยู่
ตะตุงตวงครับ เสียตะตุงตวง
ครับตรงนั้นเลย
โอ้ ขึ้นรอเลยวะมามือนี่ไหม
เพิ่ง เพิ่งย้ายไป
โอ้เฮียใส่แว่นเก็บทรงทำไมอ่ะ โอ้ ใส่แว่นเก็บทรงอีกแล้ว โอ้พ่อคุณแผนตัวนี้
เฮ้ย ใครวะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม โอ้
บอกก็ว่าบ่ถือคนนายโจ้ย
บอกไหมเขาบอกอย่างไร
คนนายโจ้ย
สวัสดีครับ
คนนายโจ้ยคนนายโจ้ย
อยู่กับผมบุญรอดดำทีมครับ
วันนี้พามาหาหัวหน้าจุย
ครับ
อืมเขาเองนี่
เออ เอาเขาเบิ่งเนาะเบิ่งประจำครับ
เอาเอฟ ซีเนาะ
เอฟ ซีเนาะ
อ๋อไม่เห็นหรอก
ที่ได้มังดูดีเถอะวะ
อยู่ดีมีแห้ง
อยู่ดีมีแฮง
ดีมีแห้ง
โอ้มาได้ใส่หัวหน้า ฮะ
ที่เลาะหลงป่า
โอ้ยหลงมาหอดหนีเลยบ่
หลงมาหอดเลย
นึกนึกว่าแต่ตำรวจมาแต่ไสเว้ย
ว่าจะมาเก็บสวย
เออ
ตกใจ
หน่อย
เก็บสวย
หมดเลย
ว่าจะเก็บสวยดันมาเจอเขมิ้นวะเก็บเขมิ้นแล้ววะ
เยอะก็เวียน
เอาแกมาโดนหรือเปล่า
ฮะ
มาแต่เช้าแล้ว ประมาณ สามสิบนาทีไปแล้ว
อันนี้ย้ายออกไปรอบหนึ่งยังบ่เนี่ย
ออกไปแล้วรอบหนึ่ง
ย้ายออกมาแล้วเนี่ยมาเก็บบอยเขาแล้วก็จะย้ายแล้วนี่
อ๋อนึกว่าขุดตั้งแต่ตอนนั้นเงือบไว้
เอ๊ ใครจะมาขุดนานขนาดนั้นเนาะ ขุดสองวันมั่งแล้วก็ย้ายออกอันนี้เข้ามาวันที่สอง ก็จะจบแล้วก็จะไปแล้ว
ตรงนี้สบายมากเลยครับ
สบายแล้วเนาะ
ใส่เบิ้งหาเบิ้ง
เฮ้ยโอ้ มึงทำด้วย
มีกี่คันเหมือนเดิม
ครับสี่คัน สี่คันก็รู้แล้วไม่ต้องเอาเยอะแล้วปวดหัว
อืม
เราก็ทำไปเรื่อย
นี่เห็นเสียแพงก็ว่าจะขายเมื่อกี้เด็
ฉบับชกเอ้ยฉบับครอบครัวคุณกี้อะไร
เมื่อกี้แมคโครอ่ะไอ้มาร์คทูที่ติดกับร้อยยี่ที่ขายไปเสียแพง
คุณกี้ อ๋อไอ้ที่ติมขายไปนะมันเป็นอะไรทำไมถึงขาย
แกว่ามันเล็กแกเลยเปลี่ยนแกไปซื้อของ
อุ้ยเล็กอะไรมันใหญ่กว่านี้บ่
ใหญ่กว่านี้อีก
เท่าไหร่
ใหญ่กว่านี้นิดนึง
อันนั้นหาฟันนะ
ไม่รู้ห้าฟันหรือเปล่านะ
ห้าพันเนี่ย
ห้าฟันหรอแต่มันใหญ่กว่านี้หน่อย
ขายขาย
อันนี้ซีฟันเอง
นึงของร้อยยี่
แกขาย มันมันใส่กันได้ไหมนะ
ใส่ได้หูมันเท่ากันเลย
แกขายเท่าไหร่
ไม่รู้แกเห็นแกทำผมอยู่ แกถอดออกแกเปลี่ยนเมื่อกี้ใหม่เลย
เปลี่ยนแล้วบ่
ครับแกซื้อไอ้ของไอ้ร้อยสี่สิบมาใส่
ถามมันหน่อยบ่
ขายของอีกแล้วครับเด้
เผื่อมันถูกไงเผื่อสองสองสามพัน
เยอะ
เราจะได้เอา มาใส่
มันใหญ่กว่านี้หน่อยนึง
เออหน่อยหนึ่งก็ยังดี
ดีกูปุ้งยีนี่อยู่ดอกเว้ยกึกกัก
เออ
มันน้อยมันน้อยพูดถึงมันน้อยแต่มันดีมันมันเซ็ตรถเราด้วยไง
กึกกัก
แมน
แต่มันช้าหน่อย
อืมอันนั้นห้าฟันดูดูไปนะ
เออแต่มันกว้างกว่านี้ใหญ่กว่านี้หน่อย
อืมใหญ่กว่า ถามก็ดูอ่ะจะขายตลาด บ้วยร้อยสี่สิบมาใส่มันไม่ใหญ่บ่
มันมันใหญ่เท่าคอยขึ้นใส่มักไฟเห็นไหม
เออเห็นแล้วมันใหญ่เพิ่งเลิงโพ้นมันเอวมันไปหมดเลย
ไอ้คอย ว่าย เขาบรับสายมันแบบไรวะ
เสียไฟ เสียไฟ เสียไฟแกมีไมโครสองคันไม่ใช่บ่
ขายหมดแล้ว
อันนี้ออกแม็กทูไปเหลือคันเดียวบ่
ครับ
แล้วแกขายทำไมอ่ะ
ไม่รู้แก
เอาพ่อแกเลิกทำเหรอ
ฮะ
พ่อแกเลิกกิจการแล้วบ่
แกไม่ได้ แกทำคนเดียวดิ
พ่อแกไม่ได้ทำแล้ว
ไม่
รถขายหมดเลย
ขาย แกจะซื้อไมโครไหม แต่ตอนแรกว่าจะเอาแคททีนี้มันไม่ได้
อ๋อ เออ
มันไม่ผ่านแล้ว ไม่ มันแบบไรวะ
ตามมาคนเดียวเหรอ
ครับ
ไม่มีกิ๊กมาเหรอ
อืม
ไม่ได้ไปหาไอ้นั่นเหรอไอ้ออดเหรอ ทำไมอ่ะ
โอ้ไกลปานไหนอยู่พุ่นนะ ฮะหาอาจารย์ออดไหม
ก็
จากโลฮะ
ประมาณสามสามสี่ร้อย
สองร้อย
สามสี่ร้อย
สามร้อยกว่ากิโล
สามร้อยกิโลประมาณนี้แหละ
ซ้ำไปกรุงเทพบ่
มันคุ้มได้ละแซมไปปะ
คุ้มบ่ไปพุ่นคุ้มบ่
ถ้าว่าคุ้มว่ามันคุ้มดอก ไปมันก็คือยังเห็นแหละมันก็ไม่ได้อีหยังมากว่าคือแบบไปเล่นซื่อๆไหม
อืม
คือบ้านมันก็คือจังหวะเราวนไปวนมาอยู่เรื่องเดิมๆใช่ไหมมันก็
หาหมองใหม่
อยาก เออไปเปลี่ยน ไปมันก็ไม่ค่อยอยากเห็น
คือบอกไปหาสาวแคท
หึ
สาวอย่างนั้นแซมสาวแคทเหรอ
สาวแคทสาวแคท
นี่นะอยู่กับโซดมนะ
เออ
ตอนนี้ก็ยังอยู่มันเนาะ
บ่ฮู้เด้
เขาบ้านเขาอยู่ใส่สาวแคทสาวแคท
ที่แต่อยู่นครพนมหรือมั้งแม่นบ่แซม
จักว่า
ในนครพนมแต่เขาย้ายมาอยู่นี่ป่ะ
ยืนนั่นหรอวะ
นี่เขามาเฮ็ดหยัง
เขามาวิ่งงานอยู่แถวๆนี้หรอปะ
อ๋อเลยพักอยู่บ้านเสียดมเลย
ไม่รู้เขาพักอยู่ไหนอ่ะเห็นก็ว่าเขามีห้องเช่าอยู่เนี่ยบอก
โอ้นาเซกมาแล้ว ว้าด่ากระหาย
ใกล้จะจบแล้ว
ย้ายไปใส่ตอนเนี่ย
เดี๋ยว
ก็จอดหนึ่งวัน
เอาจอดหนึ่งวัน
บุ้งกี้มันขายเท่าไหร่ บุ้งกี้มันขายเท่าไหร่
หาหาฟันบ่ถามเราดู
มันเป็นบุ้งกี้ซีฟันหรือหาฟัน มันเป็นบุ้งกี้ซีฟันหรือหาฟัน หาฟันเลาะใส่เหงือกใส่ฟันใส่อีกอย่างเรียบร้อยบ่ แล้วบุ้งกี้อยู่ใส่นี่ ห่วย คุยอยู่ดีว่างสายมันเป็นแบบเลยวะ คุยเอ้ย
เออ
คุยเอ้ยเอาแล้วล่ะ
สายรุดสายรุด
รอ
เน็ตหมด
เออ แต่สิงูน้ำเจ้าดีเจ้าตัวเป็นคนวาง ถามลูกพี่ดูว่ามันขายเท่าไหร่ เอาราคาดีกะ ไปเอามาเลยถ้าราคาถึกใจอ่ะ เออ แถมเบียร์อีกสามขวด ถ้าราคาถึกใจแถมเบียร์อีกสามขวด
โอ้ ฝุ่นไหม
เล่มเล่มเท่าไหร่ เออ
แนมบ่เห็นฝุ่นเลยครับ
แนมบ่เห็นฝุ่น
เดี๋ยวถามลูกพี่ดู
เออแมน
ฝุ่นไหม
เนี่ย
ว่า
พอสักพักหนึ่ง
ขายเท่าไหร่
เนี่ย
แนมบ่เห็นฝุ่นเลยวะ
เออว่าจะว่าอีหยังวะโอ้ยงงไปหมดละ
เออแซมพูดยังไงวะแซมอ่ะ
โอ้ยอย่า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 บอกแบบนี้
โอ้ยฝุ่นเยอะนะวะ
เออ
พอมาสักพักมองไม่เห็นฝุ่นเลยวะ
แล้วก็บ่เห็นรถหรือบ่เห็นฝุ่นวะ
เออเนี่ยไม่เห็นฝุ่น
ว่าบ่เข้าใจกันเพราะว่าเดวิ่งมาอู้ฝุ่นเยอะ
เออเนี่ยไม่เห็นรถ
พอมาหอดขั้นขาวไม่เห็นฝุ่นเลยครับ
เป็นไงลูกพี่
โอเค
เมื่อกี้
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวมันโทรถามลูกพี่มันไง
อ๋อ
บอกผมแต่หลายมือแล้วว่าทำตุงๆด้วยแล้วอยากได้บุงกีบ่
อยากได้แล้วแต่ราคามันได้เนาะ
บ่แพงก็พอซื้ออยู่เนาะแต่ว่าบุงกีตัวนั้นเขาว่ามันเป็นบุงกีนอกเลย
อ๋อก็อยากได้เนาะ
แล้วมันใหญ่กว่านี้นำหน่อยนึง
เออ
จะสิเห็นอยู่ตัวเนาะตัวที่เขาใส่
เห็นอยู่สวยอยู่
เพิ่นมันว่าหูมันเท่ากันเลยเด้ ตอนแรกเพิ่นว่าเพิ่นจะเป็นเลาะเหงือกใส่เหงือกใส่ฟันไหมไหม
อ๋อแม่นคนเลาะเบิดแล้วบ่
ยังบ่ได้เลาะอยู่บ้าน
อ๋อ ถ้าราคามันได้ก็เอาแล้วอยากได้
มันใหญ่กว่านี้หน่อยนึงเนาะ
เออ
มันใหญ่ซ้ำของคิดมันใหญ่โพดบ่
ใหญ่โพของคิดเบิ่งโตมันกับปุงกีมันคือกันเนาะ มันบ่สมสัดส่วนแม่เวลามันยกเห็นบ่ ตูดมันจะกระดกเลยอะมันจะกระดกเลยแหละ
มันดึงบ่
มันใหญ่เกินเลย ขนาดบ่แม่น ปุงกีร้อยยี่เฮือนบ่อันนั้นหาฟันเลยล่ะ
แต่มันกว้างเนาะนั่นเนาะ
กว้างเกินนะมันใหญ่
เกือบเท่าร้อยสี่สิบเลย
เออมันใหญ่เกิน แต่มันเต็มเว้าถึงอ่ะมันเต็มง่ายอยู่เต็มง่ายอยู่แต่ว่าบ่รู้ว่าคนเสียสงสารรถที่ว่า
สงสารรถเนาะ เอวพวกเอวพวกแขนพวกหยังมันเนาะ
เพราะถ้ามันแพงเขาก็เอาอันนี้แหละไปเฮ็ดสลักอย่างดีๆก็โอเคแล้ว ถึงมันจะตักช้าเอาถึงมันจะเต็มช้าแต่ว่ามันก็ได้ของมันเรื่อยๆ แต่ถ้าได้มาก็สวย
เนาะตัวแค่มินด้วยไหม
แกมินไป ธุรกิจอีหยังดอก ไปแสดงความดีใจกับสทใหม่
โอ้
โอ้ สทใหม่เขาเลือกตั้งเมื่อวาน
บ่ทันเขามาแล้วบ่แต่เช้า
มาแล้วมาแล้วก็ไปแล้ว
โอ้ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ
มันก็นั่งไทยสินะเจ้